สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเดือนสิงหาคมปีนี้นะคะ กับรายการ Innovative Wisdom ช่วงเวลาที่เราจะมาอัปเดตความรู้ทางด้านธุรกิจค่ะ และวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กฤตินีเพิ่มทรัพย์ อาจารย์พิเศษ ภาควิชาภาควิชาการตลาดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ในสัปดาห์ก่อนๆเราก็ได้คุยกันหลายเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้าอย่างประทับใจเป็นยังไงบ้าง การโฆษณาที่ใช้ถ้อยคำที่ชัดเจนทำให้ลูกค้ารู้สึกอยากซื้อมากขึ้น วันนี้จะขยับเข้ามาเข้าใกล้ชีวิตทุกคนจริงๆนะคะ ชีวิตพวกเราเข้าใกล้ยังไงบ้าง เอ่อ ขอเล่าถึงหนังสือที่เกดกำลังพยายามเขียนอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นหนังสือที่เขียนยากทีเดียว <laughs> เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตผู้คน ชื่อคำเกดคิดออกแล้วค่ะ คือคำว่า Yarigai นะคะ Yarigai ที่แปลว่าคุณค่าของการลงมือทำ เกดเชื่อว่า Yarigai เนี่ยจะเป็นเคล็ดลับที่ช่วยให้เรามีพลังในการทำงาน แล้วก็มีความสุขในการทำงานมากขึ้นนะคะ คำว่า Yarigai คืออะไร และหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาค่อยๆฟังกันในคลิปนี้นะคะ จริงๆที่เกดตัดสินใจทำคลิปเกี่ยวกับ Yarigai เนี่ยเป็นเพราะว่าใน เอ่อ ครั้งก่อนนะคะที่อัดเนี่ยเกดเล่าเรื่องของ experience design การออกแบบประสบการณ์ พูดถึงร้านที่ให้ชิมอาหารฟรีกับร้านที่ให้เช่า ไม่แน่ใจคุณผู้ฟังได้ฟังตอนนั้นหรือเปล่านะคะ แล้วก็ได้เล่าถึงบริการเว็บเว็บหนึ่งเนี่ยที่ชื่อว่า Rentio R E N T I O Rentio นะคะ ซึ่งเขาเป็นแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ให้คนสามารถมาเช่าอุปกรณ์ต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายรูป โปรเจคเตอร์ กล้องส่องทางไกล เครื่องฟอกอากาศ คือหลากหลายมากๆเลย แล้วก็เป็นเว็บให้คนยืมเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นนะคะ เดือนเดือนหนึ่งมีคนใช้บริการเขามากถึงประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น คนเลยทีเดียว ทีนี้ค่ะ ตอนที่เกดค้นหาข้อมูลเนี่ยก็เจอประวัติของผู้ก่อตั้งที่น่าสนใจมากๆ แล้วเกดคิดว่าคนคนนี้แหละเป็นคนที่มี Yarigai จริงๆนะคะ เดี๋ยวสำหรับท่านที่ไม่ได้ฟังตอนที่แล้ว เดี๋ยวเกดจะเล่าความดีงามของ Rentio อีกนิดนึง เขาเป็น เขาทำให้การเช่าของยืมของเนี่ยเป็นเรื่องง่าย จากเดิมที่เรารู้สึกว่า อุ๊ย ถ้าเกิดไปเช่าทีวีมาแล้วทีวีพังล่ะ จะโดนปรับหรือเปล่า หรือโดนโกงไหม ถ้าจะคืนจะคืนลำบากหรือเปล่า Rentio เนี่ยค่ะ เขาพยายามจะปิดแกปทุกจุด ให้คนเช่าง่าย ดู calendar จองวันที่ได้เลย รู้เลยว่าของในสต็อกให้เช่าได้วันไหนบ้างนะคะ แล้วเวลาส่งคืนก็สามารถไปส่งคืนที่ร้านสะดวกซื้อ กล่องก็พยายามปรับ ฟังเสียงลูกค้า ฟัง feedback แล้วกลับมาปรับ ให้คนสามารถแพ็คของใส่กล่องคืนได้อย่างง่ายดาย เพราะฉะนั้นจากการที่เขาทำให้คนเช่าง่ายคืนง่ายนี่แหละ ทำให้แพลตฟอร์มนี้ค่อยๆเติบโตขึ้น แล้วก็กลายเป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นในเวลาเพียงแค่ แปด ปีเท่านั้นเองนะคะ ผู้ก่อตั้งเนี่ยชื่อว่าคุณ Kenjiro Miwa เป็นผู้ชายค่ะ เขาเคยทำงานอยู่ที่บริษัทแพลตฟอร์ม Rakuten มาก่อนนะคะ ก่อนหน้านั้นก็เคยทำงานพาร์ทไทม์อยู่ที่ร้านเครือขายเครื่องใช้ไฟฟ้าออนไลน์ เพราะฉะนั้นเขาก็จะคุ้นเคยกับการอ่าน Data การโพสต์สินค้าขายนะคะ การคุยกับ User ต่างๆ ทำให้เขาพอมีความรู้ในการมาทำธุรกิจของตัวเองได้บ้าง ทีนี้ก่อนหน้าที่คุณมิวะเนี่ยจะตัดสินใจมาทำด้านเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย จริงๆแล้วชีวิตเขาตลกมากค่ะ เขาลังเลงานสองงาน เพราะว่างานแรกที่เขาทำเนี่ยคืองานพาร์ทไทม์ที่ร้านสเต็ก ส่วนงานที่สองที่เขาทำตั้งแต่สมัยเรียนก็คือเนี่ยค่ะช่วยร้านค้าออนไลน์ขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ทีนี้ที่ร้านสเต็กเนี่ยคุณมิวะก็ enjoy ในการดูแลแขกมากพูดคุยนะคะ หรือเขารู้ว่าสเต็กมันจะใช้เวลานาน ถ้าโต๊ะไหนมีลูกเล็กเขาก็จะกลัวเด็กหิว เขาก็จะถามลูกค้าแล้วก็นำเสนอเลยว่า เออคุณลูกค้าสเต็กจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ถ้าเกิดหิวเรามีของว่างนิดหน่อย สามารถสั่งเพิ่มได้ หรือว่าเขาก็จะถามว่า อ่ะ เด็กๆ <coughs> คุณหนูสั่งชุดอาหารเด็กซึ่งสเต็กใช้เวลานาน จะให้ผมเอามันฝรั่งบดออกมาให้คุณหนูทานก่อนรองท้องดีไหมครับ คือคอยเสนอนะคะ แล้วสิ่งที่เขาทำยิ่งกว่าคือเขาพยายามจะจำชื่อจำหน้าลูกค้าได้ ถ้าลูกค้ามากลับมาอีกครั้งก็จะถามว่า เออ ครั้งที่แล้วอร่อยไหม จะสั่งเมนูเดิมหรือเปล่า ก็ยิ่งทำให้ลูกค้าประทับใจนะคะ ซึ่งย้ำว่าคุณมิวะเนี่ยไม่ได้ทำงานที่โรงแรมหรูห้าดาว แต่เป็นร้านสเต็กบ้านๆแถวบ้านนี่เอง แต่เขาก็ enjoy ในการพูดคุยเจอลูกค้ามากๆ พอมาขายของออนไลน์ค่ะ ที่ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า เขาก็แฮปปี้อีก เวลาลูกค้าคอมเมนต์โน่นคอมเมนต์นี่ หรือเวลาช่วยลูกค้าแก้ไขปัญหาได้นะคะ ทีนี้เนี่ย <coughs> จุดเปลี่ยนของเขาเนี่ยค่ะ มาตอนที่เขาได้ไปงานแต่งงานนะคะ ของ อ๋อ ก่อนที่จะเล่าถึงตรงนั้น เขามี มีประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณ เอ่อ มิวะเนี่ยตัดสินใจที่จะสร้างเว็บให้เช่าสินค้าของตัวเอง คือตอนที่เขาทำงานที่ร้านให้ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าทางออนไลน์ค่ะ ก็มีลูกค้าเนี่ยนอกจากจะชมแล้วเนาะ หรือว่าสอบถามเกี่ยวกับสินค้าแล้ว ยังมีลูกค้าหลายคนมากๆที่ทักมาถามเขาว่าขอเช่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ไปลองใช้ก่อนได้ไหมคะ ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่า แบบไม่แน่ ไม่กล้าซื้อ หรือบางคนก็บอกว่าอยากขอคืนสินค้าค่ะ เพราะว่าซื้อไปใช้แล้วเนี่ย แต่มันไม่ค่อยเข้ากับห้อง หรือกับไลฟ์สไตล์ของเราเท่าไหร่ ก็มีคนขอคืน ซึ่งแน่นอนว่าร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าออนไลน์ไม่ได้มีบริการแบบนั้นนะคะ คุณมีวาก็แบบโอ้ต้องปฏิเสธไป แต่ก็เสียใจเนาะ รู้สึกว่าตัวเองน่าจะช่วยลูกค้าอะไรได้มากกว่านั้น แล้วก็เก็บความตั้งใจที่จะช่วยอะไรบางอย่างเนี่ยค่ะ ไว้ลึกๆในใจ จนวันหนึ่งไปงานแต่งงานเพื่อน แล้วเขาก็ตัดสินใจที่อยากจะแบบแต่งตัวไปเซอร์ไพรส์เพื่อนเนาะ เป็นเหมือน หุ่นเชิดสิงโตนะคะ เลียนแบบตลกคนหนึ่งในญี่ปุ่น ก็กะจะไปเต้นแล้วก็โชว์ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยหัวเราะ พอเขาไป search ดูราคาค่ะ ปรากฏชุดนี้มันก็ราคาแพงมาก แต่มันมีร้านที่ให้เช่าชุดนี้นะคะ ซึ่งราคาเพียง สามหมื่น เยน ก็ประมาณ แปดพัน กว่าบาท แน่นอนว่ามันเป็นเงินที่สูงก็จริง แต่คุณมิวะก็ลองเช่ามา เพราะว่าเออใช้ครั้งเดียวไม่อยากจะเอามาเก็บให้มันรกบ้าน พอเช่าแล้วลองแสดงปุ๊บ ปรากฏว่าเพื่อนๆก็ชอบมากนะคะ เขาก็บอกโอ้โห การจ่ายเงินไป สามหมื่น เยนเนี่ย มันช่างคุ้มจริงๆนะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็เลยเกิดไอเดียว่ามันอาจจะมีคนที่คิดแบบเขาก็ได้ คนที่ยอมจ่ายเงินมากหน่อย แต่เพื่อสร้างประสบการณ์อะไรบางอย่างเพียงครั้งเดียวนะคะ เขาก็เลยชวนเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นวิศวกรเนี่ยมาร่วมกันสร้างบริษัท Rentio ไปด้วยกัน ทีนี้พอเขาค่อยๆสร้าง ค่อยๆทำให้การเช่ายืมเป็นเรื่องง่ายนะคะ แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าดีใจจังเลยที่เราได้ทำงานนี้ แน่นอนว่ามันลำบากค่ะ บางทีเขาสินค้าก็โดนขโมยไป ลูกค้าก็เอาไปดื้อๆ ไม่คืนก็มี หรือบางคนก็ไม่ค่อยเข้าใจวิธีการใช้สินค้าบ้าง ส่งของกลับมาไม่ครบบ้าง แต่เขาก็ค่อยๆแก้ปัญหาไป ค่อยๆแก้ปัญหาไป เพราะว่าเวลามีลูกค้าสักคนที่บอกว่า โอ้ บริการของที่นี่ดีมากเลย เขาก็จะใจฟูขึ้นมาแบบดีใจจังเลยนะ หรือบางคนก็บอกเขาว่า นี่นะโชคดีที่ได้มาเช่าอุปกรณ์ไฟฟ้าจากที่นี่ ทำให้เราสามารถ work from home ได้ เพราะว่าเช่าปรินเตอร์มา ทำให้ปริ้นเอกสารจากที่บริษัทได้สะดวกมากยิ่งขึ้น คุณมิวะอ่านคอมเมนต์เหล่านี้ค่ะ เขาก็ยิ่งดีใจ ดีใจ แล้วมีคนหลายๆคนมากที่ขอบคุณบริการของ Rentio ผ่านการรีวิวสินค้านะคะ บางคนก็บอกว่าเป็นคุณพ่อที่มาเช่ากล้อง Single Lens นะคะ เพราะว่าอยากจะ อยากจะถ่ายรูปลูกในวันกีฬาสี เป็นโมเมนต์สำคัญมาก อยากได้รูปสวยๆ ก็มาเช่ากล้องที่นี่ก็มี บางคนเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่อยากจะมาเซอร์ไพรส์เพื่อนๆ เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาว ก็เช่าชุด เช่าโปรเจคเตอร์ เช่ากล้องโพลารอยด์ไปถ่ายรูปกันในงาน พอใช้เสร็จก็ไม่ต้องรกบ้านนะคะ ก็ส่งคืนมาเท่านั้นเอง หรือบางคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ค่ะ ที่อาจจะมีงบประมาณไม่สูงมากนัก ไม่สามารถซื้อ Baby Car นะคะ รถเข็นเด็กได้ ก็สามารถมาเช่าที่ Rentio ได้ แล้ว Rentio ก็ดีใจในการช่วยคนเหล่านี้ค่ะ มีชีวิต มีช่วงเวลาชีวิตที่ดี คุณมิวะและทีมงานเห็นดังนี้ก็ยิ่งพยายามพัฒนาแพลตฟอร์มให้มันใช้งานได้เรื่อยๆ พยายามหาสินค้าใหม่ๆมาเติมขึ้นเรื่อยๆ จนทำไปทำไปกลายเป็นเว็บที่คนชอบมาก แล้วก็เขียนรีวิวถึงเนี่ยดีมากๆเลย สิ่งนี้ล่ะค่ะคือสิ่งที่คนญี่ปุ่นเรียกว่า Yarigai งานของเรามันมี Yarigai จริงๆเลยนะ Yarigai แปลว่าอะไรนะคะ yaru หรือยาริเนี่ยแปลว่าทำค่ะ พอมาเข้ามาสมาสกับคำว่าไกที่แปลว่าควรค่า Yarigai ก็เลยแปลว่า ควรค่าแก่การลงมือทำ ภาษาไทยเราคงไม่ค่อยพูดนะคะว่า โอ้โฮ เราทำอาชีพอาจารย์ช่างควรค่ากับการลงมือทำ หรือควรค่ากับการเป็นอาจารย์จริงๆ ภาษาไทยเราจะใช้คำประมาณว่าดีใจจังเลยที่ได้เป็นอาจารย์ ดีใจจังเลยที่ได้ทำงานนี้ Yarigai มีความหมายประมาณนั้นค่ะ ว่าเอองานมันมีความหมายนะ ฉันภูมิใจ ฉันดีใจที่ได้ทำงานนี้จังเลย แต่ถ้าแปลภาษาญี่ปุ่นตรงๆ เขาก็จะพูดว่าเนี่ยค่ะ เออ งานนี้มันช่างควรค่ากับการที่ฉันลงมือทำ คุ้ม คุ้มกับความเหนื่อยของฉันจริงๆ มี Yarigai จริงๆนะ นะคะ อันนี้คือวิธีเล่าของเขา วิธีพูด วิธีการใช้คำของเขาเนาะ ทีนี้คุณผู้ฟังหลายๆท่านค่ะ พอฟังถึงตรงนี้แล้วอาจจะคิดว่า เอ๊ะ แต่มันมีอีกคำหนึ่งที่เราคุ้นนี่นา คือคำว่า ikigai Yarigai กับ ikigai ต่างกันไหมอาจารย์ มันมีคำว่าไกเหมือนกัน ซึ่งแปลว่าควรค่าใช่ไหมคะ ikigai เนี่ยก็เหมือนกันค่ะ ต่างแค่คำหน้า อิคิแปลว่าชีวิต คือใช้ชีวิต ไกคือควรค่า ikigai จึงแปลว่าควรค่าแก่การมีชีวิตอยู่ หรือชีวิตที่มีคุณค่า เรารู้สึกว่าชีวิตเรามีคุณค่ายังไงบ้าง ถ้าแปลให้ง่ายเกดคิดว่ามันคือความสุขในชีวิตค่ะ การที่เรารู้สึกสัมผัสได้ว่าเออชีวิตเราก็ดีนะ มีความสุขนะ นั่นแหละค่ะ คือการที่มี ikigai แล้ว ikigai เนี่ยก็มีหลายแบบ อาจจะเป็น Daily ikigai คือ โอ้ ดีจังเลยที่เราได้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันที่ทำให้เรามีความสุข เช่น ได้เห็นทารกยิ้มแป้น โอ้ย เห็นแล้วมีความสุขเนาะ บางคนเป็นคุณป้าคุณอาได้เห็นหลานก็ดีใจ บางคนชอบดื่มกาแฟค่ะ จิบกาแฟ โอ้ รีแลกซ์ อร่อยจังก็ดีใจ อันนั้นก็เป็น Daily ikigai แต่มันจะมี ikigai อีกประเภทที่เราเรียกว่า Life ikigai หรือ ikigai ของชีวิตนะคะ ซึ่งมันเป็นการความสุขจากการสร้างคุณค่าและรู้สึกว่ามีความหมายเกิดเป็นระยะเวลานาน เจ้า Life ikigai เนี่ยแหละค่ะ ที่เกดคิดว่ามันเหมือนคำว่า Yarigai แต่ที่เกดเลือกใช้คำว่า Yarigai เพราะว่าคนญี่ปุ่นมักจะใช้ในชีวิตประจำวันมากกว่า ikigai มันดูยิ่งใหญ่เนาะ ควรค่าแก่การมีชีวิตอยู่ มันใหญ่มาก ส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นในชีวิตประจำวันเวลาทำงานแล้วรู้สึกดี รู้สึกภูมิใจ เขาก็จะใช้คำว่า Yarigai นั่นเองนะคะ เออ ดีจังเลยนะ ควรค่ากับที่ฉันเหนื่อย สมกับที่ฉันเหนื่อย ควรค่ากับการลงมือทำนะคะ เพราะฉะนั้น นั่นคือวิธีคิด ทีนี้คุณผู้ฟังลองกลับมานึกค่ะ เรามีจังหวะไหนในชีวิตไหมที่เรารู้สึกว่า เออ ดีจังเลยนะที่เราได้ทำงานนี้ ถ้ามีท่านอาจจะสัมผัสโมเมนต์ Yarigai แล้วก็ได้ เพียงแต่เราเราไม่ได้มีการตั้งชื่อหรือไม่ได้ตั้งนิยามเท่านั้นเอง ข้อดีของการมีคำศัพท์คือเราจะได้หวนกลับไปนึกค่ะ นึกได้ง่ายขึ้น เออ มี Yarigai ดีจังเลยนะ เออ การที่ฉันสอนหนังสือคน เออ มันเป็น Yarigai ที่ดีนะ ควรค่ากับการลงมือทำจังเลยนะคะ เท่าที่เกดสังเกต เกดคิดว่าวิเคราะห์มานะคะ Yarigai เนี่ยจะประกอบไปด้วย สอง องค์ประกอบด้วยกัน องค์ประกอบแรกคือการได้เป็นตัวของตัวเองค่ะ be yourself การที่เราได้ใช้สิ่งที่เราถนัดได้ทำในสิ่งที่ชอบนะคะ มีความสุข สุขเริ่มจากตัวเองก่อน จากนั้นถึงค่อยเป็นตัวที่สอง องค์ประกอบที่สองคือ be kind คือนำ skill นำความถนัดความชอบนั้นไปสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่น เดี๋ยวเรามาค่อยๆฟังกันนะคะว่ามันหมายความว่าอะไร คำว่า be yourself เนี่ย ข้อแรกที่เกดคิดว่ามันเป็นตัวของตัวเองเนี่ย เกดเชื่อว่าทุกคนมีความถนัดบางอย่างอยู่เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยรู้สึกนะคะ และคำใบ้ของการเป็นตัวของตัวเอง เราถนัดอะไร มันจะอยู่ในร่องรอยชีวิตของเรา ยกตัวอย่างเช่นคุณมิวะเมื่อสักครู่นี้ จริงๆเขาเป็นคนที่ใส่ใจลูกค้ามากๆเลย ตั้งแต่ร้านสเต็กก็ใส่ใจ พอมาทำหลังบ้านอยู่บนร้านออนไลน์ไม่ได้เจอลูกค้า แต่พอลูกค้าส่ง message มาอยากจะขอคืนเครื่องขออะไร พอเขาทำให้ไม่ได้เขาก็รู้สึกเสียใจเนาะ แล้วพอมาทำเว็บ Rentio เขาก็ยิ่งดูแล โอ้โฮ อะไรที่ลูกค้าบอก complain ไม่ชอบอะไรพยายามปรับพยายามแก้ แล้วตั้งใจฟังลูกค้า ตั้งใจดูแลลูกค้าให้ดีที่สุด อันนั้นน่ะค่ะคือความถนัดหรือความตั้งใจที่เราพยายามจะทำ แล้วมันอยู่ในทุกๆงาน ไม่ว่าเราทำงานไหน ทุกท่านลองสังเกตดูนะ เราจะมีกระบวนท่าบางอย่างที่เราทำเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว เพียงแต่เราไม่ค่อยได้สังเกตเท่านั้นเองนะคะ การพบ Yarigai หรือการที่เราจะรู้สึกว่าโอ้อิ่มเอมใจจังเลยมีความสุขจังเลยเนี่ย เกดเชื่อว่ามันเริ่มมาจากตัวเอง แน่นอนว่าสิ่งที่ดีเราต้องทำเพื่อคนอื่น คิดถึงคนอื่นมันคือความสุขเนาะ แต่เราจะไม่มีทางคิดถึงคนอื่นได้เลยค่ะ ถ้าเรายังไม่มีความสุขจากตัวเองก่อน แล้วหลายๆคนจะเข้าใจผิดว่างั้นเราต้องทำงานที่เรารัก เราต้องหา passion สิ เกดคิดว่าไม่เชิงนะคะ ท่านไหนที่ทำงานมี passion เจอ passion แล้ว enjoy กับการทำงานดี แต่นั่นอาจจะแปลว่าท่านกำลังทำสิ่งที่รักกับสิ่งที่ท่านถนัดเป็นสิ่งเดียวกัน แต่สำหรับคนทั่วไปที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองชอบอะไรนะคะ ชวนกลับมาลองสังเกตสิ่งที่เราถนัดดู เพราะอะไรสิ่งที่ถนัดคือสิ่งที่เราทำได้โดยธรรมชาติ ไม่มีใครสอนเราเป็นเองเราทำได้ดี เมื่อเทียบกับ skill อื่นๆที่เราทำนะคะ อย่างเกดเองเนี่ยงานสอนหนังสือเนี่ยไม่เคยเรียนวิธีการสอนเลย แต่อยู่ๆจบเอกกลับมาปุ๊บยืนหน้าคลาสก็สอนได้พูดได้ เออ มีสไลด์สองร้อยสไลด์ก็พูดไปเรื่อยๆได้ อันนี้คือสิ่งที่เกดถนัดค่ะ และเมื่อไหร่เราเริ่มงานจากสิ่งที่เราถนัด มันจะทำให้เรารู้สึกสบาย แล้วก็สร้างผลงานที่ดี พอเราสร้างผลงานที่ดี มีคนชื่นชม มีคนขอบคุณ เราก็จะตกหลุมรักในงานนั้นในที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้แปลว่า อุ๊ย ถ้าเราไม่รักงานที่เราทำตอนนี้ เรามีความคิดที่ไม่ดีหรือเปล่า ไม่ได้มองโลกในแง่บวกหรือเปล่า เกดว่าไม่ อาจจะไม่ ลองดูว่างานที่เราทำมันไม่ได้ใช้สิ่งที่เราถนัดเลยหรือเปล่า ถ้าเหมือนเราฝืน อารมณ์นึกภาพเขียนหนังสือด้วยมือซ้ายค่ะ เราฝืนทำงานด้วยมือซ้ายไปตลอด มันอึดอัดค่ะ แต่เมื่อไหร่เราใช้มือขวา มือที่เราถนัด โอ้โฮ มันคล่อง มันง่าย กินข้าวใช้มือขวาทุกอย่างคล่องง่าย แล้วมันจะทำให้เราทำงานได้ดี เกดขอยกตัวอย่างอีกเรื่องราวชีวิตอีกเรื่องหนึ่งของผู้หญิงญี่ปุ่นคนนี้นะคะ ที่ทำงานอยู่ฝ่ายจัดซื้อ ทุกท่านนึกภาพฝ่ายจัดซื้อ ส่วนใหญ่เราก็จะอยู่ที่โต๊ะเนาะทำงานนะคะ ท่านนี้เป็นฝ่ายจัดซื้อของบริษัทแห่งหนึ่งที่จำหน่ายผักค่ะ ชื่อคุณ Natsuka Kobori อ่ะ เลือกชื่อมา คนไทยต้องจำได้แน่นอน คุณโกโบรินะคะ แต่เป็นผู้หญิงนะคนนี้ คุณโกโบริเนี่ยค่ะ เคยทำงานอยู่ที่ธนาคารมาก่อน อยู่แผนกสินเชื่อ ซึ่งต้องวันๆเนี่ยต้องไปพบลูกค้าจำนวนเยอะมาก วันละเป็นร้อยราย แต่คุณโกโบริบอกว่าสบายมาก ชอบ ฉันชอบคุยกับผู้คนนะคะ แล้วเวลาคนญี่ปุ่นเขาเจอกันเนี่ย เขาก็จะแยกแลกนามบัตรใช่ไหมคะ คุณโกโบริเนี่ยเขาจะมีความเก๋อยู่อย่างนึง คือเขาชอบเขียนคำคมลงบนนามบัตรของตัวเอง แล้วก็ยื่นให้ฝ่ายตรงข้าม วันนี้เรานึกถึงปรัชญาว่าอะไร นึกถึงคำคมคำว่าอะไร เขาก็จะนึกแล้วก็เขียนลงบนนามบัตร ทำให้ลูกค้าประทับใจนะคะ ทีนี้พอคุยๆไปเนี่ย ลูกค้าก็จะบอกว่า เออ อยากให้ธนาคารปรับสิ่งนั้นสิ่งนี้ คุณโกโบริก็พยายามนำเสียงของลูกค้าเนี่ยกลับมาที่บริษัท พยายามรายงานผู้จัดการสาขานะคะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นธนาคารขนาดใหญ่ ทำให้ค่อนข้างมีลำดับชั้นต่างๆ กว่าเสียงของลูกค้าจะไปถึงมือผู้บริหารเนี่ย ก็ใช้เวลานานมาก แล้วเธอบอกว่าเสียดายไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง คุณโกโบริก็เลยคิดเริ่มอยากจะย้ายงาน เพราะว่าอยากจะไปทำงานที่เราได้มีโอกาสส่งเสียงของลูกค้าเนี่ยไปถึงบริษัท ถึงผู้บริหารได้โดยตรง แล้วสะท้อนเสียงของลูกค้านั้นในสินค้าหรือบริการ เธอก็คิดว่า อ่ะ งั้นทำงานสตาร์ทอัพดีกว่า องค์กรยังเล็กอยู่ ยังตั้งใจนึกถึงลูกค้าอยู่ คงจะดีนะ ได้เจอบริษัทหนึ่งชื่อว่า โอ อี ซิกซ์ นะคะ เป็นบริษัทที่ขายผักออนไลน์ อยากจะช่วยเกษตรกรตัวเล็กๆ ให้มีรายได้ได้ คุณโกโบริเนี่ยก็จริงๆไม่ได้ชอบผักขนาดนั้น แต่ชอบอาหารอร่อย ก็คิดว่า เออ ดี ได้ช่วยผู้คนด้วยนะ ก็เลยสมัครงานที่บริษัทนี้นะคะ โดยที่ตัวเองก็ไม่ได้อินกับสินค้าขนาดนั้น ตำแหน่งที่เธอสมัครไปค่ะ คุณผู้ฟังฟังดีๆ คือตำแหน่งพนักงานขาย สมัครไปอยู่ฝ่ายขาย ผู้จัดการฝ่ายขาย แต่ทำไปได้สองเดือนปรากฏว่าฝ่ายจัดซื้อของบริษัทเนี่ยลาออก ซี อี โอ บอก อืม ไม่มีคนแล้ว โกโบริช่วยมาดูแลฝ่ายจัดซื้อหน่อย โอ้โห งานเราก็ไม่ได้ชอบเนาะ วันแรกที่เธอทำงานที่นั่นนะคะ เจ้านายยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้เธอ แล้วมีรายชื่อ สาม บริษัท คือรายชื่อของ vendor บอก อ่ะ โกโบริลองสั่งผักดูซิ ปกติเราติดต่อกับ สาม บริษัทนี้เนี่ยแหละ คุณโกโบริก็แบบ ฮะ ผักจะสั่งกะหล่ำเท่าไหร่ ผักกาดขาวยังไง แต่บริษัทแต่ละบริษัทมีผักอะไรบ้าง ก็ต้องโทรไปคุย โทรไปถามดู Data นะคะ ใช้เวลาล้มลุกคลุกคลานประมาณเดือนกว่าๆ แล้วคุณโกโบริก็บอกว่า โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว อยู่ในออฟฟิศ ฉันอยากออกไปเจอเกษตรกร อยากไปเจอคนที่ปลูกไอ้สิ่งเหล่านี้ผักเหล่านี้จริงๆ bye bye ค่ะเจ้านาย ขอขับรถไปคุยกับเกษตรกรก่อนนะ แล้วเธอก็ปรื้นขับรถออกจากบริษัทไปเลยนะคะ ทีนี้พอคุยไปคุยมาเนี่ย เธอก็รู้สึกว่า โอ้โห ผักมันมหัศจรรย์เนาะ กว่าจะปลูกกะหล่ำปลีได้หัวหนึ่ง ชาวนาเกษตรกรต้องประคบประหงมขนาดไหนดูแลไม่ให้แบบมดไต่ไรตอมมากแค่ไหนนะคะ เธอประทับใจมาก เธอก็เลยบอกว่าโอ้โฮฉันอยากสื่อสารเรื่องราวที่ฉันรู้เนี่ยมาให้ลูกค้าได้รู้จังเลยอะถ้าลูกค้าได้รู้นะว่าเกษตรกรแต่ละท่านของเราอะตั้งใจปลูกผักขนาดเนี้ยมันจะต้องดีมากแน่เลย เธอก็เลยเอากลับมานะคะแล้วเลือกผักที่มีทั้งผักที่ขายได้ดีอยู่แล้วแล้วก็ผักแปลกๆผักพื้นบ้านอย่างเช่นมันมีมันแกวหัวหนึ่งค่ะที่หวานฉ่ำมาก แล้วก็รสชาติค่อนข้างนิ่มด้วยเหมาะกับการต้มน้ำแกงคุณโกโบริเนี่ยก็สั่งซื้อเจ้ามันแกวตัวนี้มาแต่เธอไม่ได้เรียกว่ามันแกวชื่อตามปกติทั่วไปเพราะคนไม่รู้จักแต่เธอตั้งชื่อให้ใหม่เธอตั้งชื่อว่าพีชคาบุคาบุแปลว่ามันแกวมันแกวที่หวานประหนึ่งลูกพีชลูกค้าอ่านแล้วเป็นยังไงคะโอ้โฮน่าทานจังเลยแล้วคุณโกโบริไม่ใช่แค่คิดชื่อเขียนที่มาที่ไปว่าเกษตรกรตั้งใจปลูกยังไง เอาพีชคาบุไปทำอะไรอร่อยได้บ้าง คนก็ยิ่งโอ้โฮสนใจแล้วก็ยิ่งสั่งซื้อมากขึ้น แล้วผักที่คุณโกโบริเนี่ย ตั้งใจเลือกมาก็เริ่มออกสู่สังคมมากขึ้นนะคะ หรืออย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง มันมีมะเขือม่วงอันหนึ่งที่เอาไปย่างแล้วมันจะอร่อยมาก เธอก็ตั้งชื่อว่าโทโรนาสึซึ่งแปลว่ามะเขือละลายในปาก ก็ทำให้โอ้โฮลูกค้าเห็นภาพมีหน้าเมนูไม่ได้ถ่ายแค่รูปผักแล้วจบนะคือไม่คิดแค่ขายผักแต่เล่าเมนูที่เหมาะสมกับผักชนิดนี้ด้วยแล้วก็เล่าความตั้งใจของเกษตรกรปกติเกษตรกรเขาทำอาหารกับผักนี้ยังไงบ้างแม่บ้านได้อ่านก็ยิ่งสนใจยิ่งสนุกมากขึ้นนะคะ สิ่งที่เราจะเห็นคือตกลงคุณโกโบริทำงานจัดซื้อไหมเนี่ย ฟังดูไม่ค่อยเหมือนจัดซื้อเลยเนาะเหมือนไปแตะ marketing ด้วยนิดหนึ่งนะคะซึ่งเธอก็เข้าไปช่วยงานแผนก marketing น่ะค่ะแต่เธอไม่เคยแบ่งว่าเฮ้ยหน้าที่ฉันคือจัดซื้อฉันก็แค่จัดซื้อซื้อผักราคาถูกแล้วจบแต่เธอก็ยังผสมความเป็นเธอลงไปในงานนั่นเอง และเธอก็ได้ค้นพบ Yarigai ค่ะว่า Yarigai นะหรือฉันภูมิใจนะที่ฉันได้ทำงานนี้เพราะอะไรเพราะฉันได้ช่วยให้ผู้คนได้พบผักที่ได้รับการปลูกด้วยความรักผ่านการสื่อสารที่ดีนั่นเป็น Yarigai ของคุณโกโบริค่ะ เธอก็ เห็นคุณค่าของงานที่เธอทำเนาะถ้ามองว่าฉันเป็นแค่จัดซื้อ ฉันอาจจะทำงานแค่จัดซื้อ แต่พอเราได้เห็นว่าเฮ้ยเราได้ช่วยนะเกษตรกรก็ช่วย มีรายได้ดีขึ้น ได้นำผักแปลกๆให้คนญี่ปุ่นได้รู้จักมากขึ้น ลูกค้าก็ happy ได้เจอผักหลากหลายไม่เบื่อ ได้วิตามินหลากหลายดี มีความสุขจังเลย นี่แหละ Yarigai นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะดูค่ะว่า เอ๊ะ เราจะเจอ Yarigai เราได้ยังไงบ้าง เกดแนะนำเริ่มจากสิ่งที่เราถนัด เพราะมันจะเป็นธรรมชาติแล้วเราจะทำได้ดี แล้วมันจะเห็นประโยชน์ต่อผู้อื่นเยอะ ลองสังเกตนะคะว่าอะไรคือสิ่งที่เราถนัด และเราสามารถใช้สิ่งที่เราถนัดนั้นเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นได้ยังไงบ้าง ลองดูตัวอย่างคุณโกโบริค่ะ ทุกท่านลองเดานะ คุณโกโบริถนัดอะไรเอ่ย เกดบอกแล้วว่าสิ่งที่ถนัดมันมักจะอยู่ในร่องรอยชีวิตค่ะ คำใบ้ ไม่ว่าเราอยู่อาชีพไหนเราจะเผลอใส่ความเป็นตัวเองเนี่ยเข้าไปโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วเราทำได้เป็นธรรมชาติมาก สิ่งที่คุณโกโบริถนัดนะคะ เท่าที่เกดวิเคราะห์นะ คือเธอถนัดการพบปะผู้คนค่ะ พบปะรับฟังเรื่องราวของผู้คน ต้องไปเอง ต้องไปคุยเอง ไปฟังเอง ลุยมาก กับอีกทักษะหนึ่งที่เธอถนัดมากคือการใช้ศิลปะของคำพูด ซึ่งสะท้อนตั้งแต่ตอนเธอทำงานแบงก์ เธอเขียนนามบัตร เธอพูดเก่ง พอมาทำงานฝ่ายจัดซื้อ เธอก็พยายามคิดชื่อให้กับน้องผักเหล่านี้อีกนะคะ นั่นคือความถนัดที่คุณโคโบริใช้ และไปสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่น ไปเกิดเป็น Yarigai ของเธอได้ยังไง เธอก็ได้ใช้สิ่งนี้จนทำให้เธอเนี่ยสามารถค้นหาผักดีๆ ที่ปลูกด้วยถูกปลูกด้วยความรักได้ และนำมาถ่ายทอดเรื่องราวให้กับผู้คนมากขึ้นนะคะ นั่นคือกระบวนการเจอ Yarigai นั่นเอง ทีนี้บางท่านบอกโอ้อาจารย์สิ่งที่ถนัดไม่แน่ใจ เรารู้สึกว่าเราเป็นเป็ด ถนัดหลายอย่างมากแต่ไม่ได้ดีที่สุด หรือบางคนรู้สึกว่า เอ แต่ดิฉันหนูผมไม่ได้ถนัดอะไรเป็นพิเศษเลย ไม่แน่ใจ ไม่กล้าบอกเลยอะว่าเราเก่งอะไรบ้าง ใจเย็นๆค่ะ กลับไปสังเกตตัวเองตอนสมัยเด็ก วัยรุ่น ตอนเรียนมัธยม ตอนเรียนมหาวิทยาลัย แล้วลองตอบคำถามเกดต่อไปนี้นิดนึงเนาะ คำถามแรกนะคะว่าในงานของเราเนี่ย มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เรามีความสุขหรือความภาคภูมิใจบ้าง และเราได้ลงมือทำอะไรล่ะ ที่ทำให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะคะ อย่างสมมุติ เอ่อ หรืออาจจะเป็นถ้าใครไม่ได้ทำงานสมัยเรียน มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เราภูมิใจบ้างนะคะ อย่างของเกดก็คือสมัยเรียนมหาลัยญี่ปุ่นเนี่ย ไปประกวดสุนทรพจน์เป็นภาษาญี่ปุ่น แข่งกับคนต่างชาติเป็นร้อยคน ปรากฏว่าเราพูด Public Speaking ได้ดีมาก แล้วก็เรื่องราวน่าประทับใจ ทำให้ผู้ฟังร้องไห้ แล้วเกดจำได้ว่าบรรยากาศวันนั้น ทุกคนเงียบสงัด แล้วบางคนน้ำตาซึม พอมานั่งคิดดีๆ เกดคิดว่าเออ สิ่งที่เกดถนัดอาจจะเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวที่ซึ้งกินใจให้กับผู้คนหรือเปล่า ถ้าเราย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เราถนัด ที่เรามีความสุขดีกว่า ที่เราภาคภูมิใจอะค่ะ บางทีมันจะเห็นว่าเออ แล้วเราทำอะไรเพื่อทำให้เกิดสิ่งนั้น ท่านอาจจะค่อยๆเห็นความถนัดของท่านก็ได้ ข้อถัดไปนะคะ ลองนึกอีกนิดนึง บางท่านบอกว่า เอ๊ะ ความภูมิใจ พอนึกออก ลองดูข้อนี้เพิ่มเข้าไปอีก ถ้าเราหายไปจากที่ทำงาน อะไรจะเปลี่ยนไป จะมีใครคิดถึงเราว่าอย่างไรบ้าง อ่า มีผู้บริหาร มี ซี อี โอ ท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าท่านชอบไป turn around business business ไหนกำลังแย่ ท่านเข้าไป แล้วท่านรู้สึกดีใจมากที่ทำให้ธุรกิจนั้นพลิกฟื้นกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง ท่านก็รู้สึกเลยว่าถ้าเกิดท่านหายไปเนี่ย มันเหมือนท่านบอกว่างานท่านเนี่ยเหมือนเป็นนักดับเพลิงค่ะ เกิดเพลิงไหม้ที่ไหนท่านจะเข้าไปช่วยดับไฟ เข้าไปช่วยดับไฟ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านหายไป บริษัทที่กำลังแย่ก็ต้องแย่แน่เลยนะคะ ลองนึกดูดีๆ ข้อนี้จะทำให้เราได้เห็นคุณค่าของเราค่ะว่าจริงๆแล้วการที่คนอื่นคิดถึงเรายังไงอ่ะ นั่นแหละอาจจะเป็นคุณค่าหรือประโยชน์ที่เราสร้างให้กับผู้อื่นก็ได้นะคะ แล้วเชียร์ให้ทุกๆท่านเริ่มจากสิ่งที่ถนัด กับสิ่งที่เรารู้สึกอิน เราเชื่อเนาะ ผสมผสานไปด้วยกัน และค่อยๆสร้างงานในแบบของตัวเอง แบบที่คุณโกโบริทำให้งานจัดซื้อไม่ได้เป็นแค่จัดซื้อ แต่เธอนำเสนอผักที่ถูกปลูกด้วยความรักให้กับผู้คนนะคะ ใส่ความถนัดของเราลงไปในงานทีละนิดทีละนิด มันจะทำให้เราได้เป็นตัวของตัวเองด้วย มีความสุขด้วย และภูมิใจที่เราได้สร้างประโยชน์ให้กับใครบางคนนั่นเองค่ะ ก็เวลาสั้นนะคะ เกดก็เลยเล่าแบบเวอร์ชันย่อมากๆเรื่องนี้ว่า เออ Yarigai นะ มันคือการที่เรารู้สึกภูมิใจ ควรค่ากับการลงมือทำ กลับไปนึกถึงงานที่เราทำในวันนี้ที่ผ่านมาดีจังนะ งานฉันมีประโยชน์จัง ไม่ได้มองงานตัวเองเป็นแค่ตำแหน่งหน้าที่ ไม่ใช่ฝ่ายจัดซื้อ ไม่ใช่เจ้าของเว็บเช่าสินค้าออนไลน์ แต่เราทำให้ชีวิตผู้คนสะดวกสบายมากขึ้น เราทำให้ผู้คนได้ทานผักอร่อยๆมากขึ้น หากคิดอย่างนี้ได้ โอ้โห พลังมาเต็มค่ะ เราดีใจจังเลยที่วันนี้เราได้เป็นประโยชน์ให้กับใครสักคนนะคะ และท่านที่ฟังมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆ เพราะว่าท่านกำลังทำให้ Yarigai เกตเต็มเปี่ยมว่ามีคนที่ฟังรายการเรา แล้วก็ได้ประโยชน์มากๆ หลายๆท่านน่ารักมากนะคะ เข้ามาเขียนคอมเมนต์ด้วย แบบโอ้ฟังเราได้ประโยชน์ฟังเราไปทำ ยิ่งอ่านเกดก็ยิ่งมี Yarigai ยิ่งรู้สึกอยากทำมากขึ้น ก็ตั้งใจทำคลิปนะในทุกๆคลิปเลย ขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ตั้งใจฟังกันมาถึงตรงนี้นะคะ ขอให้ท่านได้ค่อยๆเห็น Yarigai และเห็นศักยภาพของตัวเอง และทำงานด้วยความสุขค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันอาจารย์เกต อาจารย์กฤตินี เพิ่มทรัพย์ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ